ใครนะคะที่กำลังมองหา isuzu สี่ประตูตัวยกสูงนะ ราคาเบาๆนะ ต้องคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าคันนี้เน่ๆจัดโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนให้ หรือว่าเอาง่ายๆตลอดปี หกห้า นะคะ ลูกค้าขาคันนี้ ลูกค้าผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ตลอดปี หกห้า เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ลูกค้ามีประวัติไม่มีประวัติ ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะคันนี้นะ ลูกค้าขาเน่ๆจะบอกว่าคันนี้นะสวยมาก ใครนะที่ชอบรถ สี่ ประตูตัวยกสูงแต่อยากได้ราคาไม่แรง ต้องคันนี้เลยมาเดี๋ยวพาชมความสวยความงามนะคะ ด้านหน้านะตัวนี้นะเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หรือเอาง่ายๆเรียกว่าไฟตาตั้งนะ ใครๆที่กำลังมองหาอยู่ตัวนี้เท่มากนะทุกคนเด้อ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ แล้วมาดูกันที่ด้านล่างค่ะ มาดูกันที่ล้อแม็กนะ คันนี้นะคะ แม็กเป็นสายลุยนะ ใครที่เป็นสายลุยนะ คันนี้ได้เลยดูล้อ ดูล้อนะ และยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ให้เข้ากับล้อแบบนี้เลย ให้เข้ากับล้อเท่ๆแบบนี้เลยสายลุยนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ ลุยด้วยรักครอบครัวด้วยต้องเอาสี่ประตูคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย และด้วยความที่เขาเป็นตัว HILANDER หรือตัวยกสูงนะ มีบันไดมาให้ด้วยนะคะ มีบันไดเวลาขึ้นให้ด้วยนะคะ เวลาใครที่แบบตัวเล็กๆ ขาเล็กๆ ขาสั้นๆนะคะ ขึ้นง่ายแน่นอน ตัวนี้นี่เห็นที่จับเขาไหมคะ ตัวนี้นะ เป็นโครเมียมเด้อทุกคนเด้อ ใครจองรถกับเนเน่นะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน คันนี้มีคิ้วมาให้แล้ว และตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยมากทุกคนจ๋า แล้วไปค่ะ ไปไปไปกันที่ด้านหลังเลย ไปกันแบบไวๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก ย้ำนะคะ ว่าสวยมากนะ นี่เลยให้ดูที่ด้านหลัง คันนี้นะเป็นตัว isuzu เครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเนเน่จะให้ดู แม็กไลเนอร์ เข้ามาใหม่ รถเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ อาจจะมีขี้นกกันบ้างนะทุกคนนะ อาจจะมีขี้นกกันบ้าง เป็นของ ดี แม็ก เลยนะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักแน่นอนนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดจะเห็นเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูภายในค่ะ จะพาไปดูภายใน คันนี้นะ สวย บอกเลยว่าสวย ให้ดูตรงคนนั่งก่อนนะคะ ฝั่งคนนั่งก่อนนะ ฝั่งคนนั่งเห็นไหมว่าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นั่งได้สบายแน่นอนนะคะ นั่งได้สบายแน่นอน ภายในนะเป็นสีเบจทั้งหมดนะคะ ภายในเป็นสีเบจทั้งหมด โอ้เสียง <coughs> นะคะ เกียร์นะคันนี้นะเป็นเกียร์ อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ คันนี้นะเป็นเกียร์กระปุกนะคะห้า speed เลยนะทุกคนนะ เป็นเกียร์กระปุกห้า speed เลยนะคะ มาให้ดูกันแบบทุกมุมเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากจริงๆ คุ้มเพราะอะไร จัดโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนตลอดปี หกห้า นะคะ คันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ และเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วย คันนี้ลูกค้าจะเคยมีประวัติหรือไม่เคยมีประวัติการผ่อนอะไรก็แล้วแต่ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะ โอ้ยเจ้าขึ้นมาสูงแท้หญิง เออ คันนี้นะให้ดูห้องเครื่องห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าห้องเครื่องสวยมากนะคะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะไม่กินน้ำมันแล้วก็ แล้วก็เครื่องแรงพอตัวเลยแหละเออจะพูดอะไรเนาะคานหน้านะคะคานหน้าเดิมๆเลยจากแผ่นผงแผ่นเพจนะคะยังอยู่ครบนะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะใครอยากได้นะคะโทรหาเนเน่ได้เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนะคะเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอรีบจับรีบจองนะคันนี้นะพลาดไม่ได้เด้อทุกคนเด้อเพราะว่าอะไรตลอดปีหกห้านะคะผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนเน่ด้วยนะคะนึกถึงรถบ้านนึกถึงรถมือสองนะต้องนึกถึงเราค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะลูกค้าต่างจังหวัดก็ทำง่ายๆแค่สี่ขั้นตอนค่ะหนึ่งจองผ่านออนไลน์นะสองค่ะส่งบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตนะสามค่ะรอแต่งตัวสวยๆนะจัดไฟแนนซ์ที่บ้านได้เลยย้ำว่าฟรีนะคะและสี่ค่ะเมื่อเรื่องอนุมัตินะลูกค้าจ๋าเนเน่นะมีส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านหรือลูกค้าอยากมารับรถด้วยตัวเองนะคะยินดีจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าใช้จ่ายที่พักค่าใช้จ่ายในการกินของลูกค้านะคะดูแลให้หมดจ้ะ อย่าลืมนะ รีบโทรหาเนเน่ถ้าสนใจคันนี้นะคะโทรมาได้เลยเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอและอย่าลืมนึกถึงเราค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีจ้า